มั่นว่ามันยังเลยเวลานิดหน่อย แต่ก็อยากจะ
ไปที่ชัยนาทมานะครับ แล้วก็ได้ไปพบปะแบบนี้
ได้กล่าวการเริ่มต้น
จำนำข้าว 3 วันนะครับ พื้นที่ท่านที่ผมได้เอ่ยนามมาเนี่ยไปพบผมที่กระทรวงพาณิชย์แล้ว แล้วสัปดาห์หน้าจะเริ่ม นะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นผู้ที่จะช่วยท่านนะครับ เป็นข้าราช
การซื้อขายข้าวเปลือก และข้าวสารของ
การต่างๆ
แต่เรื่องพืชผลการเกษตรอื่นๆ
วิทยา กับผมนายเสมียนองค์โตในนาม
ครับทีนี้ส่วนหนึ่งที่ผมห่วงใยก็คือว่าณวันนี้เราเคยนะครับวันนี้เราจะพูดกันถึงว่าต้นทุนการนี้ไม่ใช่ปัญหาเรื่องข้าวเท่าไหร่แต่สิ่ง
พื้นที่ที่อยู่นอกเขตเนี่ยเราก็มีนโยบายซึ่งรัฐบาลสั่งมา
เราปฏิบัติตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ ก็คือค้ากับเพชรบุรีกับชุมพรเรื่องข้าวหอมสุพรรณก็เป็นอีก
ส่วนมากจะถูกบังคับด้วยสภาพแวดล้อมไปปลูกพืชอื่นมันไม่ได้เพราะ
พาณิชย์เนี่ยว่าถ้าคุณภาพไม่ดีเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการ ไม่มีลูกค้าก็จะมีสต็อก เพราะฉะนั้นฤดูการเพาะปลูกต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องคุณภาพ อันที่สองก็คือฤดูการเพาะปลูกต่อไปเนี่ย เรื่องน้ำจะเป็น
มารับรู้เรื่องราคาข้าวด้วยนะครับชาวนาก็เป็นห่วงอยากจะได้ราคาที่เขาอยู่ได้นะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับ วันนี้ไปที่ชัยนาทมาแล้วและที่สุพรรณก็เป็นปัญหาเดียวกันนะครับ ก็อยากได้ราคาที่เขาอยู่ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้เราทั้งสองคนเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสลงมารับทราบปัญหาจริงๆเลย วันนี้มาถึงพื้นที่เขาเพื่อจะให้เขาได้พูดจริงๆว่าความต้องการเขาเป็นอะไรยังไงนะครับ ในเรื่องของเกษตรท่านรัฐมนตรีเกษตรก็ได้พูดไปแล้ว ในส่วนของผมเนี่ยนะครับ ก็ตั้งใจว่าวันนี้เนี่ย